ผมชอบมากครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยเนื้อสีขาวนะครับ แล้วก็ดูหน้าตาท่าน มีพลังอำนาจนะครับ ที่สำคัญผมชอบนะครับ ปี 06 วัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยก็เพราะว่า มีเกจิดังๆนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เกจิที่ สร้าง พระดังๆทั้งนั้นนะครับ พระราคาแพงๆ เช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอย่างเงี้ยครับ พระเครื่องของท่านนะครับ ราคาสูงมากนะครับ หลักแสนหลักล้านเลยทีเดียว ได้มาร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ด้วยนะครับ ถ้าเรา ไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะไป หา พระเครื่องของท่านมา